บันนี้ฟ่อนใส่เสียงแค้นจังคอนเนาะนะครับจังคอยฟ่อนใส่ผลงานเพลงผลงานก่อนล่ำ ธรรมดาหมอลำสิ่งหมอลำก่อนครับไปดองขึ้นหันสูงลงหันต่ำต้องมีการใบอ่อย่อคู่ระลึกใบส่งคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์เนาะพี่น้องเมื่อนี้เขาเล่นในหลังคาโดม สิอยาก บึบบับบึบบับจังหน่อยแน่นะครับคุณภาพเสียงอาจจะบ่เต็มร้อยเพราะว่ามันค่าหลังคานะครับ ยกแรกแขกมันผมโชคชัยขอนบดอกใบส่งคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์สกร อันนี้ลงเครื่องเดียวได้อีกเครื่องหนึ่งอยู่ในรถในพันไหนลงมาเนี่ย มันเต็มหลังคาก่อนนะ โอ ลันโน เอาละว่าสาธุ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 วากุกุสันโทวะโกนาคามโนกัสโปโคตโมสีอาริยเมตไตโย แล้วว่าคุณเลยคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งคุณศีลคุณทาน คุณแก้วสามประการ สาธุเด้อจงมาปกมาคุ้มจงมากุมมาบัง ให้มากัง จงมา เหลื่อม จงมากัง จงมา เหลื่อม มาเทียม ไว้ โอ ละนอ พระคุณ เอ๋ย เอาละฮะนี่จังมาสาธุเด้อขาขนบนอบนิ้วหัตถบาทบังเสียน เลียนประนมมือนบน้อมพระคุณครูไหวขอถวายครูไหวเนื้อเสียนก็ขมอมประนมมือนบน้อมผู้เหนือจิ้วระวางเสียน เวลาผมสีเอื้อนหล่อพระโอษฐ์เผยเสียงพร้อมเด้อพอสำเนียงสาวเดินนี่เปิ้นฟังทางขายขยายก่อนไปตามเรื่องขาเลี้ยงไปให้ได้ของหรือคุณพ่อไปอันใดยาสิของสมองเสียมเสียบแหลมสาลาตุเดือนี่ท่านคุณพ่อคู่ก็ให้มาซอยแอมสถิตแถมในตัวอย่าได้มัวเมาหลงขลงลำนำปอสิผิดหรือของผู้เขาลองเขาใส่คุณพาไตขอให้มาซอยกังมาบังใบอย่าได้ทองคุณนั้นแล้วนี่พระพุทธซอยปอกประทับสองสองตาพระสงฆ์มาลาสิซอยบังยังเก่าพระบิดาเอาให้มาดันพร้อมพำดื้อคุณพ่อมาจับจองขึ้นผู้ดึงเขาใส่ทางอย่าได้ละขาดทางลบหลีกแว่นีสาลาตุดือธรณีสุนนี่พลุนลองโตนลองโตนมาดนบันดาลเขาผู้ในตัวหัวกระหม่อมคอยระวังแวดล้อมมาตัวข้าอยู่สู่ยามนึกอันใดไหลมาจังน้ำนึกอันใดไหลมาจังน้ำนิยามแม่กระแสไหลนี่พระไถ่ทางสามให้มาตามตัวข้าน้ำรักษากระพงไว้เวลาลำอย่าได้ปล่อยหรือคุณพ่อบักตะอ้อยอ่อนอ่อนเสียลำเที่ยวเดียวประชันสาธุนเดินนี่พระอาจารย์นั้นผู้เคยสั่งสอนมาแล้วหันนี่ชูวิชาผมไปให้เลื่อนไหลไปด้วยย่อมือถวยเนื้อเก่าสีบังคมเก่าขมอมผู้ข้ากลมระลึกพร้อมพนมเกตเกษาสาธุนเด้อกูบายมาชักให้ซอยต่างทางเบาพระเดาพระดนเจ้าวนต่อยขายงูองค์พุทโธเลิศลำให้นำกำใส่ปองดึกจักน้อยให้เสียงคือจังของกองสนันนั่นหูไผสีมาดูมาฟ้านางปะลุงผมลองเสียงห้องเสียงเอากันยาวไปอะไรลายอธิบายพูดได้ย้ำให้ขาดคำสาธุนเดินนี่ขันอเลิศลำองค์เวทอละหัน ให้มาดันมาไข่กระป๋องสิลำวันนี้ก็ทรณีนางน้อยนางน้อยอีสุนพญานาให้มาสวยกับผู้นำขายาไลอีกนั้นแล้วทั้งเทพทองไทยผู้เนาอยู่เมืองสวรรค์วีสุวรรณหรือคุณให้อยู่เทียมสองข้างเวลาวางแขนฟอนแขนฟอนน้อยๆกายอ่อนย่อพระกรยกขึ้นให้คนจ้องสองเหลียว สองเหลียวให้คนจ้องสองเหลียว เอาละฮะนี่นับตับฟังเด้อเจ้าพวกเฒ่าแก่ขุนสาร หมายความว่ามือนี้มาลำงานศรัทธาเจ้าภาพทุกคนต้องทราบกันอยู่ดีดีเมื่อนี้ขึ้นวีที่เซ็งกันขัดกูคอยฟังดื้อหมู่ขังนอกขอกถามนะมือนี้ดื้อละสิเขาสันนำมาลำคิงจำหวนมือนี้แม่สิลำปรากฏเขาเลือกเป็นบอดีก่อนผู้ใดก็สิมีน้ำหนักหลายสั่งเปรียบเด้อพ่อใหญ่นี่ประดุดนั้นดังผู้เลือกให้ในห้างแล้วแต่พวกคนฟังที่ตัดสินให้แต้มก่อนละผู้ใดสิจำให้มาเบิ่งดีกลีว่าก่อนไผดีให้มาลำอวดอ่างไผลำดีนี่ก็มีผู้จ้างงานต่อที่หลังไผบ่ดีก็ให้เอาไปฟังบ่ศรัทธายาพอมือนี่ก่อนไผนอสิลำขาดลำจังให้พวกท่านคอยฟังเด็กมาจักหน่อยพวกหมอลำกะสิพากันปล่อยก่อนพอสอนมารอไปอีกเวลาในสมงก็กว่าสิเห็นดีเห็นสบรอน้อยคอยดูพวกหมอลำเรียนมามีคู่ผู้แข่งกันวันนี้ไผบอดีคงหูขันเด็กมาฟังก่อนเด็กเข้ามาจังจอนมาก่อนเขาใส่กันมาก่อนเขาใส่กันเฮ้ ยกที่แรกแหกที่หมานไหวอ้อย่อคู่ระลึกไว้ส่งคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์เป็นหลักการธรรมดาของหมอลองหมอลำฝนตกอีกแล้วพี่น้องหาหมองเขาห่มสะก่อนเด้อจังค่อยยาวนะครับมือนี้ก่อนสิไปหนามาหลังมือ10 นิ้วหน่อยของผู้ขาบ่าวหมอลำโชคชัยสกุลหงษ์ขอกลมลงกราบนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองตลอดทางกราบนมัสการผ่านไปถึงประเดชพระคุณท่านที่เป็นประมุขประธานทางคณะสงฆ์พร้อมท่านผู้นำชุมชนคณะผู้รักษาความสงบอำนวยความสะดวกให้พี่น้องผู้ว่าฟังลองฟังล่ำพร้อมพี่น้องชาวบ้านชาติที่อดตะลับขับตะนอนเสียสละเวลามีค่าของพ่อของแม่ของพี่ของน้องมาให้เกียรติเบิ่งลูกเบิ่งหลานคำขึ้นนี้ให้กะยาเฝ้าตีดีกะยาเฝ้ายองให้ไวหูฟังหูเด้อพอเด้อเพิ่นมาอุตสาแงนกินคาต่างขิงอุตสาแงนกินลิงต่างกะตาย อุตสาฟัง ผู้ขี้หายดอกซ้ำพอ ผู้เพิ่น ดี เมื่อนี้เป็นกำหนดการทำบุญมหากฐินเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลหาผู้ล้มเสียหายตายเสียจากปรโลกเบื้องนี้สู่ปรโลกเบื้องหน้าดับขันหาปล่อยว่างนั่นคือดวงวิญญาณของคุณยายทองคำกุลาสีประมาณเที่ยงคืนทางเจ้าภาพพ่อเตรียมผ้าเขาผ้าปลารูปทายขันหาบนเวทีเด้อครับทางทีมงานเฮาสิทำไปที่อื่นอัญเชิญดวงวิญญาณให้ซึ่งมื่อนี้ทางเจ้าภาพเจ้าศรัทธาของเฮาซึ่งนำโดยคุณแม่ทองใบ คุณพ่อสมานพรหมศักดิ์คุณแม่วิไลคุณพ่อสมานโยธายุทธนางวันนานายบรรจงชัยสิงห์พร้อมญาติพี่น้องผู้เอามหรสพมาสมโภชให้พี่น้องเบิงฟรีๆผู้สร้างนามกระทำบุญขอเสียงพี่น้องปรบมือสวดๆอีกครั้งหนึ่งให้เจ้าภาพพ่อแน่ อาบันนี้พี่หมอแคนเดินดงหาหมองโลกปงจะมาใบใส่ทางด้านดนตรีพี่ดนตรีเขาเตรียมตัวเด้อ ฟ่อนใส่เสียงแค้นจักหน่อยเพิ่นว่าหมอลำลำบ่มีฟ่อนคือกินปนบ่มีผักตั้งแต่คนขาหัก
สี่กันก็ยังเดา
มื้อนี้แม่ไพ่บอกว่าจังสี่หมอแค้น
ว่าจังไหน
คันตกบดจับนี่ก็คือต้องจับ
จับ
คันตกบดจูบก็คือต้องจูบ
จู บ
คันตกบดกอดก็คือต้อง
กอด
นี่คือทั้งสมบทบาท
อย่าแค่ไม่เอ่ยมือนี้
อย่าแขะอย่าแขะให้มันสมบทสมบัติ
เอื่อยเอ้ยมันต้องสมบทสมบัติเด้
เอาไหม
ตั้งแต่หนังนี่เพิ่นจ้างมา 3,000 นี่สี่กันเบิดเรื่องเด้
คันตกบดจับนี่คือต้อง
จับ
จับ
นี่
คันตกบดกอดคือต้อง
กอด อย่ายากเนี่ย
คันตกบดจูบคือต้อง
จูบนี่
สมบทบาทว่าหมอแค้น พาพี่น้องเดินดงชมเราจักหน่อย หอม อุ้ยหมอแค้นก็ได้ เป็นตะขายก๋วยเตี๋ยวซอยได้บ่นี่แอลเนี่ย ได้บ่นี่ <laughs> เอาละฮานี่ขันยะวางไว้สากรหมอแคนยะวางไว้สากรหมอแคนชายลำพีพี่หมอลำว่าสิพานางไปในกะไปชมใหม่สิพานางหนอผู้เดินดอกชมเรามีนันนามนั่นนาก็มีเจ้าผู้เลี้ยงลาง เลี้ยงลางผู้ลมปีนเปลี่ยนพันจากที่นั้นผู้อื่นสร้างลุงตาจากที่นั้นผู้อื่นสร้างลุงตาศิลาพระคุณใหญ่หลวงไก่ข้าวกวงหอมมาลาในเหล่าผู้ลมเชยเคยห่วงหอมในสวงเดือละแมนอุดเอา อูดเอาข้านิ่งเจ้าบ่ลืมบ่ลืมขะเหลียวเบิ่งเด้อเหลียวเบิ่งฟ้ามืดครึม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 ปีไม่แถมถึงฟ้ามืดครึมปีไม่แถมถึงมีเรื่องลึงไหลขยาดลงคำพื้นก็มีขึ้นวันมือขะหนึ่งน้องกองตากะท่านั้นให้มันขันแถดเท่าโอแต่เต่าภูเขากูของผู้เหลียวเบิ่งเด้อบ่เด้อนกอีจูบ่จิกจอกคอยตองซ้อมดูเด้อดูเด้อดูเด้อเดิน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 เด่นนอนวลเออ จ้า ไผว่าเมืองอีสานเสาอีสานเหงาอย่าเป่าว่า แค้นผู้ลำคำป่าอีสานไว้บ่สบเศร้า เสียงแค้นบาทเจ้าเจ้าเสียงลำบาทเจ้าเจ้า มาเบาใส่เป็นคำกลอน เป็นเรื่องราววิถีฝูงมงคลไทยบาท ตรงโตยเป็นคำต้านว่าจาพญาย้อย น้อยใส่แค้นลูกคู่เข้าใด ว่าลำ เรียนเชิญพี่เบสพี่กิฟซี่พี่แนนคนสวยจากโพนทอง คุณพี่กิฟซี่ก็เรียนเชิญนะครับ พี่พงษ์เรียนเชิญนะครับ ขอบคุณพี่โต ผีเสื้อราตรีคนสวย ขอบคุณพี่เปาคนสวยด้วย สาวโสดจากเสลภูมิสาวโสดจากทวัดบุรี อ่อนซ้อน ขอบคุณพี่พัดคนสวยขอเสียงพี่น้องบ้านเหลี่ยมแน่บ้านเหลี่ยม ขอเสียงพี่น้องบ้านซา ทีมเจ้าภาพเสียงดีก็มู เจ้าแบบล่ำประยุกต์จักหน่อยก่อนสิฟังเพลงสืบสานวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานจากทีมงานชวมิตรออนทัวร์มหาสารคาม คุณพ่อสวัสดีครับ เอาละฮานีฮานีข้าจัดเราจับในเป่านำทางแคนจัดเราจับในเป่านำทางแคนสุดละสเนนเลยหมอมเลยหมอนี่เป่าไปเลยเจ้าผู้สาวแค้นกับผู้ซับน้ำบาดพีสาวแค้นกับผู้ซับน้ำบาดพีเป่านั่นดือเลยมีที่ทุ่มที่ทุ่มบ่ล้มทุ่มพุ่มเพลินปัดได้ลำสีเยินยืนเยินเยินเดินในถึกจังหวะลัดไปหาลูกกลางนี่ปล่อยนางลูกบัวมาโนลามีสอนไปลงเอาสอนละก่อนโอลัดนั่นดือละไปหาลูกบัวมาโนลามีสอนอันตอนท้ายนี่ก็ได้มีเพลงให้เบาสีสาสายปาไก่ไว้พูดกระโดดลงลูกต่อยต่อยอูนับท่านกับเอาสันสันบุเลนแตรเลนแต เล่นแตรเล่นแตร ขอบคุณทีมงานผีเสื้อราตรี ขอบคุณพี่โตคนสวยพี่เปา พี่สาวที่แสนดีของผม ครับ พนิดาถ่ายรูปมา ขอเสียงคนบ่มีผัวแน่ ขอบคุณมากครับ จ้า เป้าสันบ่เล่นแตรเล่นแตรสองตานั่นนี่ก็แลเลยลำเลยลับผู้นับน้ำกำจอเชิญนี่ก็หมอเอาว่ามายับขาทางทาลูกเถิดหนาแก้วจ๋าลำไทยลูกเถิดหนาแก้วจ๋าลำไทยนี่พ่อหนุ่มสมัยนี้โปรดในลำทีลำให้ดีนี่มีกิริยาให้งามตาในผู้ดูผู้ฟังให้งามตาผู้ดูผู้ฟังมีใจเพิ่นจะเดินลงเตยผู้เลยเลยเขาบ่เช้าเอาบัดพินเลยเลยเขาบ่เช้าเอาบัดพินเด้อมีถูกสิ่งขนาไม่หมื่นลำหมอแค่เนยหมอแค่เนยล่องเดาอีกซ้ำทำท่าตาบาน เดาเดาเดาเอ้าเดาเดาเดา โอ้ยตายตาย เยี่ยมอีกซ้ำผู้ทำท่าตาหวานที่เหมยป้าวอนส่งเสียงกะเอื้องมีเมื่อเสียงกะนาน้ำกันนำมีเมื่อเสียงกะนาน้ำกันนำหรือคำมือแล้วก็มองอยู่ไพ่มีหมูไม่มองอยากมือมองมีออแอเสียงอยู่ไพ่แก้มไม่ฟังเสียงนางนี่ละแม่นนี่ให้คำหาผัวเอื้นอยู่วอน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 นี่วอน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 นางนี่วอนก็อยู่งาไม่บักลำให้อยู่ที่ดินนั้นนั้นละนาผู้นวลนาผู้นานวลลงเตยผู้เลยไปหน้าผาสันเป็นจันมีจักรจันห้องแมงห่วงทรงเสียสีหน้าว่าแค้นส่วนแน่นอนพอแค้น ขึ้นต้นโอโลนอลงไทยสีหน้านวลจบฉบับหมอลำก่อนสวดๆในหมอแค่